สวัสดี สวัสดี วันนี้เรามาพบกัน เธอและฉันพบกัน สวัสดี สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้เรากลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ วันนี้คุณครูมีภาพปริศนามาให้เด็กๆได้ทายกันอีกแล้วค่ะ เด็กๆพร้อมที่จะไปทายกันหรือยังเอ่ย ถ้าพร้อมแล้วเราไปทายกันเลยค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆ ภาพปริศนาของเราในวันนี้ก็คือ ภาพนี้นี่เองค่ะ เด็กๆเห็นเป็นรูปอะไรคะ รูปของเครื่องบินใช่ไหมคะ เก่งมากๆเลย วันนี้นะคะเราจะมาเรียนรู้กันในเรื่องของยานพาหนะทางอากาศกันค่ะ เด็กๆเคยเห็นเครื่องบินบนอากาศใช่ไหมคะ จะลอยอยู่บนท้องฟ้าเลยใช่ไหมคะ เก่งมากๆเลยค่ะ เราไปเริ่มเรียนเรื่องนี้กันเลยนะคะ
อะไรเอ่ย นกก็ไม่ใช่ บินไปบินมา อยู่บนท้องฟ้า เสียงดังหึมหึม สิ่งนี้คืออะไรคะเด็กๆ สิ่งนี้คือเครื่องบิน เครื่องบินจะบินอยู่บนท้องฟ้า เหมือนอะไรคะ ใช่ค่ะ เหมือนนก และเครื่องบินก็มีปีกสองข้าง เหมือนนกด้วยใช่ไหมคะ เครื่องบิน ภาษาอังกฤษอ่านว่า airplane อ่านตามครูค่ะ airplane เครื่องบิน เครื่องบินเป็นยานพาหนะทางอากาศ และถูกขับเคลื่อนไปข้างหน้า โดยแรงผลักจากเครื่องยนต์ไอพ่นหรือว่าใบพัด ใบพัดมีหลายขนาด หลายรูปทรง และมีปีกหลายแบบค่ะ เฮลิคอปเตอร์ ภาษาอังกฤษอ่านว่า helicopter อ่านตามครูค่ะ helicopter เฮลิคอปเตอร์จะมีใบพัดขนาดใหญ่ ตั้งเหนือลำตัว ใบพัดหมุนรอบตัวในแนวนอน ทำหน้าที่ช่วยพยุงตัว และบังคับให้บินไปตามทิศทางต่างๆที่เราต้องการค่ะ ภาพต่อไปค่ะเด็กๆ รูปภาพนี้คือบอลลูน ภาษาอังกฤษอ่านว่า balloon บอลลูนเป็นยานพาหนะที่ใช้เดินทางทางอากาศ โดยหลักการของแรงลอยตัวและเคลื่อนที่ด้วยลมค่ะ
ใบงานที่เด็กๆต้องทำในวันนี้นะคะ ให้นักเรียนฝึกลากเส้นตามจุดค่ะ พร้อมระบายสีภาพให้สวยงาม
วันนี้เด็กๆก็ได้เรียนรู้ในเรื่องของยานพาหนะทางอากาศกันไปแล้วนะคะ เด็กๆอย่าลืมทำใบงานนะคะ แล้วเรากลับมาพบกันใหม่นะคะ วันนี้หมดเวลา bye bye นะเธอ คิดถึงเธอเสมอโบกมืออำลา พบกันด้วยรอยยิ้มพบกันวันหน้า ยิ้มกันหน่อยสิจ๊ะ โบกมือ bye bye สวัสดีค่ะ